สวัสดีครับ ผมช่างเอสเลี่ยมพระครับ วันนี้ลูกค้าเอาพระมาให้เลี่ยมสององค์นะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นงานหน้ากากนะครับ แบบเลเซอร์นะครับ แล้วก็ลงสีแล้วก็เป็นลงเรซินนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องมาเลี่ยมพระเลี่ยมธรรมดากันก่อนนะครับ เลี่ยมกันน้ำนะครับ อันนี้แล้วก็ออกแบบนะครับ ออกแบบในคอมนะครับ แล้วก็เตรียมตัดอะคริลิกนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เวลาในการออกแบบพอสมควรนะครับ ครับ ตัวนี้เราก็จะทำบล็อกกดฝาหน้าฝาหลังนะครับ แล้วก็ต้องทำแกนกลางนะครับ พอเราออกแบบเสร็จนะครับ เราก็มาตัดอะคริลิกเลยนะครับ แล้วก็เตรียมแผ่นให้เหมาะสมแล้วก็ตัดเลยนะครับ ก็ตัดตามที่เราออกแบบมานะครับ แล้วก็เตรียมไปกดฝานะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็มาสององค์นะครับ แต่ว่าคนละคนกันนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ทำหน้ากากด้วยนะครับ ทำหน้ากากที่จะไปติดด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลัง โอเค ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำฝานะครับ แล้วก็เอาแผ่นอะคริลิกมาลอนไฟ แล้วก็ทำฝานะครับ นี่ก็มันพองมากไปก็เลยเช็ดนิดนึงนะครับ ก็จะหดลงมานิดนึงตัวนี้ก็จะใช้เวลาสักพักนะครับ ผมก็อาจจะกอเร็วไปสักนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ต้องรอให้อะคริลิกมันเย็นนะครับ ผมก็จะรอประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องมาตัดขอบด้านข้างนะครับ เพื่อให้เราเดินน้ำยาง่ายเนาะ ครับ พอเราเดินน้ำยาเสร็จก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เราก็หนีบเก็บไปประมาณนี้นะครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นไม้ เสร็จปุ๊บผมก็จะทำการแช่น้ำไว้นะครับ ข้ามคืนนะครับ ประมาณคืนหนึ่งนะครับ ทำเสร็จประมาณ สามสี่ ทุ่มครับ แล้วก็แช่ข้ามคืนไว้ ตอนเช้าก็มาตัดแต่งนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็ทำหน้ากากเสร็จก็ต้องตากแดดไว้นะครับ ตอนเย็นก็ผมก็มาทำต่อนะครับ อันนี้ก็มีเดินน้ำยาตัวฝานะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ก็นานอยู่นะครับ เพราะว่าอาจจะต้องเล็งนิดนึงนะครับ ก็เดินน้ำยาให้เข้ารอยนะครับ ให้เต็มโอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาหลังนะครับโอเค แล้วก็ติดกิบไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินน้ำยา นี่ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ถ้ามีลูกค้ามาก็ทำนะครับ ถ้าไม่มีลูกค้าเราก็ทำพระตัวเองไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ส่งงานให้ลูกค้านะครับ แล้วก็จะถ่ายวิดีโอไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูนะครับ เผื่อว่าลูกค้าอยากปรับตรงไหนนะครับ เราก็จะทำการทำให้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าพี่ๆคนไหนดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ